ค่ะ แน่นอนนะคะว่าทุกคนเนี่ยมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วคุณเคยคิดไหมคะว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราเนี่ยวันหนึ่งถ้าเขาเกิดติดเตียงขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยเราจะดูแลเขายังไง คุณเคยคิดไหมคะ จะต้องมีกี่คนที่จะต้องดูแลคุณปู่คุณย่าของเรา จากสถิตินะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ผู้สูงอายุหนึ่งคนนะคะ จะต้องมีคนดูแลทั้งหมดสามคนนะคะ แต่ว่าบ้านบางแคนะคะ ไม่เป็นแบบนั้นนะคะ บ้านบางแคเรานะคะ มีผู้ดูแลหนึ่งคนนะคะ ต่อผู้สูงอายุทั้งหมดเนี่ยค่ะแปดคน ซึ่งคิดว่าการดูแลของเขาจะเป็นยังไงคะ พอเห็นอย่างนี้นะคะ เขาทั้งมีทั้งอาจจะต้องมีทั้งความเครียดเนาะ มีภาวะวิตกกังวล มีการดูแลว่า เอ๊ะ เขาจะดูแลคุณตาคุณยายได้ดีไหมนะคะ ตรงนี้เองนะคะ เราเห็นถึงความสำคัญของเจ้าหน้าที่ว่าเขาต้องมีความเครียดสะสมนะคะ ตรงเนี้ยพอตัวเองที่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่า โอ้ เจ้าหน้าที่น่าจะเครียดมาก เพราะทุกเช้าเนี่ยจะต้องพาคุณตาคุณยายไปอาบน้ำตั้งแต่ตีสี่ตีห้าค่ะ ตรงนี้เองเราก็คิดว่าเราก็ดูแลตลอดทั้งวันนะคะ บางคนก็ต้องมีเวรดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ้าหน้าที่แน่นอนค่ะ มีความเครียดสะสม แล้วพอดีว่ามีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับโครงการ MIO เราก็มองว่า เอ๊ะ น่าสนใจมาก เป็นโครงการที่เราแบบ คือพอเพื่อนเสนอมานี่เราโอเค เราอยากจะเข้าร่วมนะคะ โดยคิดถึงเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะคะ ตอนแรก แต่พอเราได้ทำงานไปสักพักหนึ่ง ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าร่วม เอ่อ ยังไม่ได้เข้าสู่ MIO นะคะ แต่ว่าเราสมัครเข้าร่วมแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ย พอเริ่มทำงานไป ด้วยความที่ตัวเองนะคะ เป็นคนที่ขี้หงุดหงิด อารมณ์ร้อน อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ย ก็จะไม่ถูกใจไปซะหมด ถามว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าลูกน้องที่อยู่ด้วยเครียดไหมคะ น้องก็เครียดค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยแหละเป็นตัวการที่ทำให้เขาเครียด ก็เลยกลายเป็น เอ๊ะ เราก็คิดขึ้นมานะคะว่า เออ มัน มันคือเราแล้วแหละ ที่ตอนแรกคิดถึงเจ้าหน้าที่ แต่ตอนนี้กลายเป็นเราแล้วที่ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเครียด เราก็เลยคิดว่า เอ้ย เราต้องเข้า MIO แล้ว ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะ เราไม่ปรับเนี่ย องค์กรเราไม่เปลี่ยนนะคะ ก็เลยเข้าร่วมโครงการ MIO หลังจากที่เข้าร่วมโครงการ MIO เนี่ย เราก็จะต้องทำกติกงกติกานะคะ ที่เหมือนทุกหน่วยงานที่ทำนะคะ ก็มีทั้งติดตั้งระฆังสตินะคะ คือบ้านบางแคเนี่ยจะมีอาคารแต่ละอาคารมีเจ้าหน้าที่ในออฟฟิศ ทุกคนก็จะออกไปช่วยกันตั้งระฆังสติกันแต่ละอาคารในแต่ละของมือถือของแต่ละคนนะคะ แล้วก็มีการกำหนดว่าเราจะนั่งสมาธิ แล้วก็ เป็นสมาธิสติด้วยลืมตานะคะก็คือสิบนาทีตอนเช้าในส่วนของออฟฟิศแล้วก็ในส่วนของอาคารแต่ละอาคารเนี่ยค่ะก็จะทำที่ศาลาธรรมเรามีศาลาธรรมอยู่ก็จะมาทำร่วมกันตอนบ่ายซึ่งเป็นข้อตกลงของเราร่วมกัน แล้วก็ในแต่ละเอ่อเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์แต่ละคนค่ะก็จะมีสัญลักษณ์ที่ติดไว้ว่าเอ๊ะเราจะต้องมี เอ่อ เป็นกิมมิคนะคะว่าให้รู้สติในการทำงานรู้สติในการจัดยาให้ผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็หรือแม้แต่ตอนขับรถเราก็จะติดไว้ว่าให้รู้สติในการขับรถ น้องๆไปติดนะคะหน้าที่ผอ.นั่งเนี่ยค่ะติดว่ารู้สติในการนั่ง เพราะว่า กลัวคงจะกลัวผอ.ปี๊ดอะค่ะก็เลยติดไว้แบบนั้นนะคะ ก็จะก็จะประมาณนี้พอเราเข้าร่วมโครงการ MIO นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ย เห็นได้ชัดนี่คือจากตัวเองก่อนเลยนะคะวันนั้นเราไปที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เราก็ไปซื้อของที่ตลาดเราก็บอกว่าเดินลงไปแล้วก็กะจะไปซื้อเอ่อมันเป็นร้านบ้าบิ่นนะคะที่ดังๆของนครปฐมแล้วก็จะมีแบบเอ่อร้าน เอ่อข้าวหลามข้าวหลามที่เป็นบ๊ะจ่างอะค่ะ พอเราไปถึงเราก็อุ๊ยร้านไม่มีก็บอกน้องว่าเออวันนี้สงสัยร้านไม่ขาย แต่ว่ามีแม่ค้าคนนึงเขาก็บอกเราว่า เออหาร้านอะไรคะ แต่เขาไม่ได้พูดค้านะคะเขาหาร้านอะไร อ้าวถามก็ไม่ตอบคือเราไม่ได้ตอบเขาไงคะเพราะเราเห็นแล้วว่าไม่มีเราก็เลยไม่ตอบ พูดด้วยก็ไม่พูดด้วยเขาก็พูดกับเราอย่างเงี้ยพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย อ๋อจะหาร้านบะบิ่นเหรอไม่มีหรอกวันนี้เขาไม่ขาย เราก็ยังไม่ได้พูดกับเขานะคะเราก็ฟังเขาแล้วเราก็กำลังจะเดินกลับ แล้วร้านข้างๆเขาก็บอกว่าอ๋อวันนี้เขาไม่ขายบะบิ่นนู่นเขาไปขายตรงนู้นแล้วร้านแล้วผู้หญิงคนนั้นที่อยู่อีกร้านเขาบอกว่า จะไปบอกมันทำไมไม่ต้องไปบอกมัน ให้มันไม่รู้อยู่อย่างเงี้ยแหละให้มันโง่อยู่อย่างเงี้ยแหละโอ้ใช้คำนี้ด้วยนะคะเราก็แบบ เราก็เลยเดินกลับมานะคะคนนั้นเขาก็เลยไม่ได้บอกอะไรเราเราก็เดินขึ้นรถไป แล้วลูกน้องเราก็บอกว่าผอ.เมื่อกี้นึกว่าผอ.จะด่าเขากลับแล้ว เราก็แบบด้วยความที่เป็นเรานะคะคือลูกน้องคิดว่าแบบ อุ๊ยผอ.ต้องสวนกลับแน่ๆเลยอะไรเงี้ย แต่เชื่อไหมคะว่าเราเดินขึ้นรถอ่ะแล้วเราก็อยู่กับลมหายใจจริงๆค่ะเราไม่สวนกลับนะคะเราก็เลยบอกน้องเลยว่าอ๋อพี่ฝึกสติกับ MIO มาแล้วพี่ไม่สวนค่ะจริงๆค่ะเราพูดอย่างนี้จริงๆเพราะเราไม่สวนจริงๆค่ะ แล้วเนี่ยค่ะอันนี้คือผลของ MIO นะคะ เราก็พอไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะเราสัมผัสได้ถึงลูกน้องของเรานะคะมีวันหนึ่งที่พี่เลี้ยงไปที่ ที่บ้านบางแคนะคะเราได้แลกเปลี่ยนกัน วันที่เราแลกเปลี่ยนเนี่ยเราก็ ทุกคนเนี่ยก็จะพูดว่าปฏิบัติแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะกับ MIO มีน้องคนหนึ่ง เขาเพิ่งเข้ามาทำงานได้สองเดือน ก็คือเป็นการเริ่มปฏิบัติพอดี น้องก็แลกเปลี่ยนบอกว่า เขาเนี่ย ทานยา ไมเกรนเป็นประจำ และเป็นเวลานานแล้วหลายปี แต่หลังจากที่เขาฝึก MIO เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ทานยาอีกเลย เชื่อไหมคะว่าตัวเองฟังยังเซอร์ไพรส์เลยค่ะ ตกใจว่าแบบ หุย MIO ได้ผลจริงๆ แล้วปัจจุบันนี้นะคะ ก็เราฝึกกันมา หกเจ็ด เดือนแล้วใช่ไหมคะ น้องก็ไม่ได้ทานอีกเลยนะคะ เพราะเรานั่งสมาธิกันทุกเช้า แล้วก็ทั้งสมาธิหลับตาแล้วก็ลืมตานะคะ เพื่อให้รู้ลมหายใจ แล้วก็ เอ่อ นอกจากนั่งสมาธิกันแล้วเวลาที่เรามีกิจกรรมนะคะ กับผู้สูงอายุเราก็ทำค่ะ คือ คือเหมือนกับว่ามันส่งต่อ เราต้องการขยายผลและส่งต่อให้กับคุณตาคุณยายอยู่แล้ว ในทุกวันนี้ก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมใดๆนะคะ เราก็จะนั่งสมาธิกัน เอ่อ จนคุณตาเราก็เห็นผลกับคุณตาคุณยายนะคะ คุณตาคุณยายเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ อยู่ด้วยกันเนาะ คือแต่ละอาคารเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ คนอยู่ด้วยกันเยอะๆ ก็จะต้องมี ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง กระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะ คุณตาคุณยายเรานะคะ ลดความขัดแย้ง ลดการกระทบกระทั่งลง จากที่คุณตาคุณยายก็บอกเองนะคะ ว่าช่วงนี้คือไม่ต้องทะเลาะกัน พี่เลี้ยงก็เป็นคนบอกว่าคุณตาคุณยายไม่ได้ทะเลาะกันแล้ว แล้วสิ่งที่เราเห็นไปมากกว่านั้นคือ อย่างตัวเองอะค่ะ จะเดินตามอาคาร ในแต่ละอาคารนะคะ ปกติแล้วคุณตาคุณยายเนี่ย จะฟ้องและจะบอกแล้วค่ะ พี่เลี้ยงคนนี้พูดจาไม่ดีอย่างนั้น คนนี้อย่างงู้นอย่างนี้เสียงดังใส่ตะคอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้นะคะ เดินตามตึก ไม่เคยได้ยินคุณตาคุณยายพูดหรือว่าบ่น เกี่ยวกับพี่เลี้ยงเลยค่ะ มีแต่ชมว่าดูแลดีอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้เป็นผลที่เราเห็นจาก MIO และอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงคือคุณตาคุณยายบ้านเราเนี่ยมี สองร้อยห้าสิบสาม คนนะคะ คือ เราก็มี ได้ทำแบบประเมิน สุขภาพจิตของคุณตาคุณยาย คุณตาคุณยายเนี่ยมีความเสี่ยงที่ จะเป็นเขาเรียกว่าซึมเศร้าอะค่ะ ทั้งหมดเนี่ย หกสิบ คน แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะคะ เรามีการให้คุณตาคุณยายนั่งสมาธิตอนเช้า แล้วก็ก่อนทำกิจกรรม แล้วก็มีกิจกรรมให้ ตอนนี้คุณตาคุณยายเราลด คือความซึมเศร้าเนี่ยลดลง แปด คนนะคะ แล้วเราคิดว่าแนวโน้มที่จะลดลงเนี่ยน่าจะเป็นขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็คิดว่ามันก็เกิดจาก MIO ของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า MIO นะคะ เป็นอะไรที่ง่ายนะคะ เรียนรู้ง่าย แล้วก็ทำได้ง่าย แล้วก็เห็นผลจริงนะคะ แล้วก็ทำให้ มีความสุขนะคะ ถ้าอยากจะมีความสุขเหมือนบ้านบางแคก็ขอให้ทุกคนเข้าร่วมโครงการ MIO นะคะ ขอบคุณค่ะ